สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับผมนะครับนายเท่ดูดันทมไถ Channel นะครับผม เป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรต่างๆนะครับเนาะ วันนี้ก็พามาดูรถตัดอ้อยนะครับ ติดหางรถไถนะครับนี่ อยู่กับปู่ฟร์นะครับวันนี้ อันนี้มาดันอ้อยงอนะครับ โอ้อ้อยงอเยอะครับปู่ฟร์เราวันนี้ดันหนักเลยครับ ทั้งอ้อยงอทั้งใบเยอะนะครับ ไม่โม้นะครับงานนี้ ปกตินี่ถ้าผมตัดเนี่ยผมจะกวาดใบออกก่อน นี่ครับจะกวาดเป็นร่องแบบนี้นะครับนี่ เอารถเนี่ยครับเจ้าตัวยุ่งเนี่ยครับที่ผมทำ เอามาเปิดทางใบออกก่อนนะครับค่อยค่อยมาวางแบบนั้นถ้าเอาวางแบบนั้นเนี่ยบอกเลยว่ายากมากนะครับ ยากยากใครนะครับยากคนตัดก็ไม่ใช่นะครับ ยากคนคีบไม่ใช่ครับผมจะยากคนนี่ คนเทียบอ้อยนี่ครับบนรถนี่ครับเนี่ย ทำไมนะครับก็เพราะว่าใบอ้อยนะครับมันจะติดขึ้นมาจากปรับคีบนะครับ รถคีบเราจะ กำเอาใบอ้อยนะครับที่อยู่พื้นเนาะเพราะว่ามันไม่ได้กวาดออก ปกติมันต้องกวาดออกก่อนนะครับ แล้วก็จะไปยากคนเก็บนะครับเก็บเศษอ้อย ถ้าเรากวาดออกแบบนี้นะครับนี่คนเก็บเศษอ้อยตรงนี้จะโยนเข้ามาได้ง่ายนะครับโยนเข้ามาทิ้งเข้ามาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องให้มันตรงกับกองอ้อย เพราะว่ารถคีบมามันจะได้ลูดเอาได้เลยนะครับ เพราะว่าเศษใบอ้อยเราได้กวาดออกแล้วเนาะ มันจะสะอาดขึ้นกว่ากันนะครับ อันนี้บอกเลยว่ายากครับยากผิดวิธีครับ เร็วครับเร็วเร็วจริงตอนตัด แต่ว่าจะไปเปลืองอ่าคนงานนะครับ อันนี้เปลืองคนงานครับเปลืองเงินคนงาน ถ้าเก็บเองก็ไม่เปลืองครับ อ้อยงอครับไม่ลง แล้วก็ ดันไม่ถูกลายด้วยครับ นี่นะครับมาชมบรรยากาศ อ่ามุมสูงนะครับ กับไร่อ้อยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนมกรานะครับผม สองห้าหกห้านะครับ ปีใหม่ผ่านไปนะครับผม อ้อยก็เริ่มจะ ออกดอก ขึ้นมาหน่อยแล้วครับช่วงนี้ อันนี้คนไม่ค่อยได้ขับครับ คุณปู่กับรุ่นลูก <laughs> คุณปู่คุณลูกครับผม ปู่ฟร์อดนะครับ พาช้างมากินอ้อยวันนี้ อ้อยงอส่วนมากครับพี่น้องโอ้ อ้อยงอครับ นะไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับอ่ะ ดูกันใหม่นะครับ เหมือนจะโซ่ตกนะ